สวัสดีครับ ผมหมอแขกทรานส์ฟอร์มนะครับ วันนี้ผ่านมาที่กลางดง อำเภอปากช่อง โคราชนะครับ ก็แวะเข้ามาดูสวนดาวเรืองที่ใช้ทรานส์ฟอร์มนะครับมาดูผลผลิตนะครับ นี่ครับเรียกว่าดอกใหญ่มากๆนะครับ ดูไซส์ดอกนะครับ เราเทียบดูกับแบงค์พันเลยเนาะ จะได้ เห็นภาพชัดเจน ดูว่า มันใหญ่จริงหรือไม่นะครับ ใหญ่กว่าขนาดแบงค์พันอีกนะครับ พี่ติ๋มบอกว่า ลดปริมาณปุ๋ยลงได้แล้วก็ได้ขนาดดอกที่ใหญ่ขึ้นว่าปีที่แล้วนะครับ หลังจากที่มาใช้ทรานส์ฟอร์ม แล้วก็ต้นแข็งแรงดีแมลงรบกวนน้อยนะ ก็ นี่เลยครับแต่ละดอก เรียกว่าสวยๆทั้งนั้นครับ แบบนี้แหละครับที่เกษตรกรเขาต้องการ คุณภาพของผลผลิต ปริมาณที่เพิ่มขึ้น ต้นทุนที่ลดลง เราก็สามารถที่จะอยู่ได้กับราคาที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจต้องการใช้ทรานส์ฟอร์ม สามารถติดต่อผมที่ เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับ และติดตามผมได้ที่เพจหมอแขกทรานส์ฟอร์มนะครับ สวัสดีครับ